เอาละครับ เอาละพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก อยู่อยู่อยู่เอาละครับพี่น้องครับเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง นี่ไปยังไปยังปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้อง ปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ บิ๊กจะมาแล้วพี่น้องบิ๊กจะมาแล้วสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อกับบังนกแชนแนลคือเก่าครับมื้อนี้ครับ พามาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับนี่ครับเบ็ดเฮาร้อยหลังพี่น้องมื้อนี้ มื้อนั้นร้อยยี่สิบหลังบ่ไหวพี่น้องเอ้ยเทื่อสิใส่แล้วจนมืดจนค่ำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ สิเดือนใหญ่เก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเฮาสับไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไปกันเลยครับพี่น้องครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปใส่กันเลยครับนี่ครับพี่น้องไม้ของเฮา สวยงามครับพี่น้องมื้อนี้ หนารุ่นอยู่ครับน้ำก็หลายเติบอยู่พี่น้อง ตะเวนกับปล่อยลงสิตกดินแล้วครับพี่น้องครับ ตีทางไงครับพี่น้องมื้อนี้ สิได้บ่ได้มาลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง สิคำเหรอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอใส่เบ็ดก่อนครับเดี๋ยวค่อยมายามนำกันครับพี่น้องครับ เบ็ดมันหลายครับพี่น้องมันสิบ่เลี้ยวไง เกือบบ่เลี้ยวพี่น้อง เหลืออยู่เจ็ดสิบหลัง ได้ใส่ได้เจ็ดสิบหลังเหลืออยู่สามสิบหลังใส่บ่เบิดน้ำมันเบิดพี่น้องเอ้ยเบิดหม่องใส่ ย่างหาจะทั่ว โอ้ยมึงพี่น้องน้ำมันแห้งเบิดเหรอ ฝนก็มาเท่าเดียวได้ปีนี้ เดี๋ยวถ่ายติดตามครับพี่น้องครับเขามายามน้ำกันครับ มาพี่น้องได้เวลาแล้ว ยามมันครับพี่น้องครับ โอ้ยใส่เบ็ดกับบ่เบิดได้นี่พี่น้องเอ้ย น้ำก็น้อยปลาสิมีให้บ่ดอกนี่ โอ้ยเอา เอานี่ติดปลาอย่างเนาะดึงหยิบติบอยู่พี่น้อง เอาเตรียมแรกมาแล้วครับพี่น้องครับ เตรียมแรกมาแล้วครับ ใส่สวยๆ ซ้ำพอกินกำลังงามพี่น้อง หลังนี่ โอ้ พี่จังสีเนาะอีหยังล่ะนี่ โอ้ยเอียนตัวนี้พี่น้อง เมียนบ่ เอียนบ่นี่ เอียนหรือปลาโอ้ปลาคอตัวพี่น้อง โอ้มันเป็นของข้างล่างบุญ ของก็ตาย นี่พี่น้อง ปลากำลังงามๆน้ำมันมาซาครับพี่น้องปีนี้ น้ำก็น้อยๆนี่โอ้ยสิมานบ่น้องมื้อนี้ ติดตามครับพี่น้องครับ โอ้ปลาคอหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวทำเอ้าพอกินอยู่ดอกทำนี่ เอาละครับพี่น้องครับเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง ไปยังไปยังปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้อง ปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ บิ๊กจะมาแล้วพี่น้องบิ๊กจะมาแล้ว โอ้รุดบ่ล่ะนี่ สิรุดบ่ล่ะนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ ของคักแค่นอบานนี่ เก็บปลดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องใส่สวยๆมาแล้วครับ โอ้ โอ้งามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ ปลาคออีกพี่น้องเอ้ย ใส่ซ้ำพอกินนี่แล้วละ มีแต่รุ่นนี้แหละพี่น้อง รุ่นปลาใหม่ กำลังซ้ำทอดกินกับตำสมแสบนี่พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องปลายังระบาดนี่ ลุมลุมอยู่นั่นพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อู้ ปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุก เอาละครับ เอาละพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก อยู่อยู่อยู่ ฮะ เอา ปลาดุกครับพี่น้องครับใส่สวยๆ ปลดปลากันพี่น้อง ปลาอย่างเนาะ ปลาเข็ง ปลาเข็งแมวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ คันนี้คืองูลงโค้งสิเนาะบ้านพี่น้องบ้าน เอียนบ่เนี่ยหึ มีตัวบ่ โอ้หลุดซะบ่ล่ะ โอ้ปลาดุกคือกันพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกครับ โอ้อยู่บ่ มันตายแล้วบ่ หึ อยู่อยู่ โอ้ยตายแล้วตัวนี้ โอ้ยปลาดุกพี่น้อง ใส่สวยๆเลยพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง โอ้ จะสีหนาสิปลาดุกหน้าเนาะ แม่นบ่พี่น้องปลาดุกหน้าเนาะนี่เนาะ ออกเหลืองๆอยู่นี่ นี่ปลาดุกหน้าแล้วครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่เติบพี่น้องเดี๋ยวปลดปลาครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องมานี่หมานอยู่ครับพี่น้องมานี่ สองโลอยู่หรอครับ ผ่านอยู่ครับพี่น้องมานี่ ยามรอบเดียวนี่แหละครับ มันเดึกแล้วมานี่ มายามสาน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้ บ่ได้คิดว่ามันสิถือหลายปานนี้ดอกพี่น้องน้ำมันหน่อยแห้งนี่ มาถือช่วงปลายๆพี่ครับ จะได้ก็ กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ยเป็นกำลังใจให้น้ำเนี่ยครับ ที่สำคัญอย่าอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับ คลิปหน้าสิพ่อค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง สิพาไปใส่หม่องใด กระถาติดตามมั้งครับหาหม่องมันหมานใส่เก่าแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ